สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะฮะเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นมีพักกลางนะครับคันนี้เป็นซิตี้นะครับ ก็ทำกำลังอัดมาแล้วนะฮะพี่เขาบอกว่าวิ่งไม่ดีอยากจะใส่พักกลางสูตรออโต้ซิ่งนะฮะแต่พักกลางเรามันไม่ใช่พระเจ้านะจริงๆแล้วก่อนจะใส่ต้องถามก่อนว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้าง โจทย์ของพี่เขาคันนี้มีลูก มีกำลังอัด มี cam แต่รถยังเป็นเกียร์ออโต้นะฮะแต่ header มี catalytic พักกลางของเขาไปใส่เป็นไส้เยื้องมามั้งปลายหลังก็เป็นไส้วนมูเก้น ทีนี้เขาบอกว่ากดบางช่วงกดแล้วมันเต็มแล้วมันแบบมันไม่ไปแล้ว ผมรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะนี่เหตุพักกลางอันนี้นะฮะ คือความหมายในที่นี้สำหรับรถที่ทำเครื่องขนาดนี้แล้วไล่ท่อมาอันแบบนี้มันเยอะไปนะฮะเราจึงปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะพักกลางอันนี้เราก็อาจจะใช้เป็นไส้ตรงนะครับ ใส่เข้าไป พอรถโดยพื้นฐานคันนี้มีกำลังอัดแล้วนะฮะ แล้วก็มี cam diff ที่องศาสูงขึ้น เราจะไล่อันทีเดียวไปหมดเลยไม่ได้นะครับ จะเอาพักกลางมารีดอากาศอีก เดี๋ยวมันยิ่งไปกันใหญ่นะฮะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนเป็นไส้ตรงนะครับ ก็ฝากถึงวัยรุ่นทุกคันนะฮะที่มีปัญหาเรื่องท่อพักกลางนะฮะหรือว่าไล่ท่อมาไม่ดีปรึกษาก่อน มันมีหลายแบบทุกแบบมันไม่ได้ตายตัวเสมอไปอยู่ที่การ modify รถนะฮะ และก็อยู่ที่การใช้งานของรถ และก็อยู่ที่รถคันนั้นๆเป็นรถรุ่นไหนและเกียร์อะไรและก็มีปัจจัยอะไรบ้างนะฮะ เราจะได้ไล่ให้ถูกต้องตามรถนะครับ สนใจยังไงมาท่อซิ่งครับ เรื่องท่อไล่ได้ทุกรุ่นจบแน่นอนขอบคุณครับ